ไอ้สัตว์อ่านไม่ออก
ดูรูปดูรูปเอา
ดูรูป
ดูรูป
มีขนหรือเปล่ามีคนขนหรือเปล่า ใช่ไหมมีคนขนใช่ไหม
แสดงว่ามีบทบาท
ถ้ามีขนก็ใช่ถ้ามีขนก็ใช่
อ่ะเป็นไงบ้างอ่ะมึงเป็นไร
ฮะ
รอบนี้มึงเป็นไร
กูเป็นผู้วิเศษ
เอ้ย
เฉลยเหรอ
เฉลยเหรอ
โดนฆ่านะ
อ่ะก็เมื่อกี้มึงบอกว่ากูเก็บ
พี่โยเล่นบอกรอบแรกอะผมก็ฆ่าพี่ดี
เฮ้ยบริการก็ปกป้องเขาหน่อยนะ
บริการปกป้องพี่โย
เซียลืมตา อยากจะเช็คใครว่าใครเป็นหมาป่าครับ โอเค
สมควรปกป้อง
ไอ้คุณได้ข้อมูลอะไรมาไหมครับคุณมีข้อมูลอะไรไหมครับ
พูดเลย
อ่ะ
พูดเลย
พูดเลยครับพูดสิ
เอางี้
ไอ้เปลี่ยนใหญ่คำว่าพูดเลยเป็นพูดออกมา
บอกกันสิ
มึงสงสัยใคร
กูรู้แล้วว่าใคร
ว่าใครเป็นไร
มึงสงสัยใคร
ว่าใครเป็นอะไร
ใครอ่ะใครเป็นอะไร
จิ้มมาเลย
มึงจิ้มมาเลยใครเป็นหมาป่า
อีบอล อีบอล
ซ้ำ
อีกแล้วเหรอ
เป็นซ้ำเพราะว่าเช็คเขาเหรอ
ฮะ
เพราะว่าเช็คเขาเหรอ
เดาได้เดาได้
อันนี้
สรุป
เรื่องแบบนี้
พี่โยได้เช็คไหมคะพี่โยได้เช็ค
fake news นะครับ
บอกเล่นเก่าอันนี้เล่นเก่า
ผมบอกเลยนะฮะอย่างนี้ผมสามารถเช็คใครก็ได้นะครับไม่เมื่อคืนพี่ได้เช็คไหม
มึงได้เช็คยัง
ได้เช็ค
เช็คใคร
เกิดอะไรขึ้น
คุณเช็คใคร
มึงเช็คใคร
กูจะไปเช็คใครก็เช็คกูรู้เลยว่าใช่
อย่างนี้คือคนนี้ใช่ไหม
อย่างนี้คนดีอย่างนี้คนเลว
เขาทำท่าไหนพี่โย
ไม่ทำมันบอกว่า
โอเค
มันไม่ได้ มันไม่ได้
นี่มาตรฐานอยู่ตรงไหนเนี่ย
รู้เรื่องรู้เรื่องเมื่อกี้พี่ฝนปกป้องใคร
บอดี้การ์ดกูว่าบอดี้การ์ดเราปกป้องถูกคน
ก็พี่บอกว่าพี่เป็นบอดี้การ์ด
ก็ใช่ไงกูเป็นบอดี้การ์ดไงกูปกป้องตัวเองเพราะมันต้องโถทุกคนกูรู้เลยอีบ่าป่าต้องจันไรอยู่แล้วคิดเอาอีเหี้ยนี่ออกไปก่อนเลย
ถ้างั้นหมาป่ามีสิทธิ์ที่จะเป็นพี่โยเนี่ย
กูช่วยพวกมึงอยู่
หมั่นไส้กันเองเปล่า
ใช่
อันนี้ในหมู่พวกเรามีใครเป็นเสียปะล่ะมีใครจะเถียงไหมว่าเขาไม่ใช่เสียก็แสดงว่าเขาเป็นเสียจริงๆนะ
เราจะลองเชื่อพี่โยหนึ่งครั้ง
แต่กูมั่นใจว่าอีโยอ่ะอีโยไม่ใช่หมาป่าเพราะอีโยถ้าเป็นหมาป่ามันจะรู้เลยว่าเนี่ยคือรูปหมาป่าเพราะฉะนั้นอีโยตัดออกไปก่อนเลยไม่ใช่อีโยโง่จริง
กูบอกแล้วว่าแผนซ้อนแผน
จะยอมเชื่อ
โอ้ยเอาทำไมกูอ่ะ
แป๊บนึงขอคิดก่อน
พี่โยโหวตใครคะ พี่โยโหวต
ใคร
พี่โย
นี่
เชื่อพี่โย
กูเชื่อโย
หนูจะเชื่อพี่โยครั้ง
กูเชื่อโย
ใช่
ใครโหวตพี่ซาบอนยกมือหน่อยครับผมขอนะ
ถ้าพี่ซาบอนไม่ใช่
พี่โยยกมือสิ
พี่โยเลย
พี่โยยกมือสิ
เอากูรู้กูตายไปแล้วเดี๋ยว
งั้น4คนน่าจะชนะแล้วเนาะงั้นแสดงว่าพี่ซาบอนพี่แท่น Defense ทีหนึ่งครับ
Defense คืออะไรปกป้องตัวเอง จริงผมไม่ใช่นะพี่
นี่
พี่จะเล่นไม่เป็น
สังเกตป่ะเสียงมันจะอ่อนลงมาทันที
พี่โยฟังนะเซียเนี่ยมันชี้เป็นชี้ตายให้หมู่บ้านเรารอดนะคือถ้ามึงโง่เนี่ยแล้วมึงเป็นแล้วมึงยังโง่อยู่อีกนะคือตายทั้งหมดนะคะ
ถ้าใช่มึงลงจากเก้าอี้คุกเข่ากราบกู
โอเคโอเคได้ มา เมน
ยังโหวต
ถ้าเชื่อเขานะ
ครับ1 2 3ยกมือจ้า
โหวตเชื่อพี่โย
พี่ซาบอนตายแล้วครับเฉลยเลยครับเป็นโลอะไรครับพี่ซาบอน
เอาเฉลยเลยพี่
เป็นหมาป่าหรือไม่ใช่หมาป่า
เป็นหมา
ลงจากเก้าอี้ มากราบกู
ไม่
จากนี้
ไม่มีหนึ่งในสองคนนี้แหละที่เป็นหมาป่า
ใช่
ทำไมล่ะครับ
เพราะมึงไม่โหวตพวกมึงอยู่ไง
ใช่
ไม่ผมยกมือตอนท้ายผมเลือกเชื่อเขา
อ๋อคุณเริ่มรู้แล้ว เริ่มรู้แล้ว
สร้างความเชื่อถือไงสิ้นสุดหนทาง
หนูว่าเราไม่ใช่พี่เป้ย
อุ้ยดอกตื่นเต้นละ
เซียลืมตาครับ
พี่โยเช็คให้ถูกคนนะ
อยากจะเช็คว่าใครเป็นหมาป่าครับ
ข้างๆพี่เลยพี่
ชี้ง่ายๆอ่ะ
ข้างๆพี่เลย
เช็คเลย
โอเค ทุกคนลืมตาได้ครับ คืนนี้ไม่มีคนตายครับไม่มีคนตายครับ
คุณเล่นเป็นแล้วคุณเล่นเป็นแล้วเทปหน้าเจอเลยเทปหน้าเจอเลย
รู้แล้วรู้แล้ว
คุณเล่นเป็นแล้ว
อุ้ยกูตื่นเต้นมากเห็นปะ
พี่โยมีข้อมูลไหมครับ
มี
ครับผม
มี
ว่ามา
เป็นคนที่กูคิดนี่แหละ
ใครครับใครครับ
อยู่ข้างกูทั้งตัวแรกและตัวที่สองเลย
ว่า
แล้วเจอใครแม่เจอใครแม่เจอใครแม่เจอใคร
ที่เป็นหมาป่า
ก็เจอทั้งคู่
และอีกคนหนึ่งใช่คนนี้ไหม
แม่งเป็นหมาหมู่เลยแหละ โค
มึงไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ผมว่าเป็นคนชัดเลย
ไม่มีอะไรจะ
มึงไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ใช่ใครอ่ะคุณใช่ใครล่ะคุณใช่ใครคุณบอกให้ชัดเจน
ก็ใช่มึงไง
ต้องเป็นไร
หมาป่า
เขาพูดว่าไงคนในหลังกล้องอ่ะ
จะหมดเลยนะครับ
หมดเลย
ต้องโหวตเลยครับ
3 2 1 ชี้
อีเตอร์อีเตอร์อีเตอร์
ยังจะไปเจออีกเหรอ
เป็นใครเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูพูดขนาดนี้มึงยังไปเจออีกเหรอ
เป็นไม่ได้เป็นไปไม่ได้เลย
นี่เป็นรอบสุดท้ายครับพี่อาร์ม
โอ้โห ก็ไม่รู้จะพูดอะไร
ไม่มีเหี้ยอะไรดีไปแล้ว
งั้นเฉลยเลยครับพี่อาร์ม
ผมเป็นหมาป่า ไอ้เหี้ยมึงอะฆ่าผิดคนแต่ตาแรก
มึงฆ่าผิดคน
จริงกูโอ้โหในวันนี้
ไม่ฆ่าอันนี้ก่อนนะ
จบเลย
แล้ว
ถ้าฆ่าเสีย
บริการเหรอปกป้องใครวะเมื่อกี้
ปกป้องมัน
เป๊ะเลย
เพราะกูรู้ว่ามันต้องฆ่า
ไม่รู้คุณปกป้องตัวเองก่อนเขาบอกว่ารับไม่ได้
ไม่ตอนแรกอะที่ไม่ได้ฆ่าผิดคนหรอกหมั่นไส้จริงอย่าเขาออก
เห็นปะล่ะ
อันนี้มึงส่วนตัว
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อยากให้เราเล่นเกมอะไรนะคะ ไปเลยจ้ากดตรงนี้ดูก่อน แล้วก็คอมเมนต์มา อยากเล่นเกมอะไรกินกล่องแก้วก็พอมั้งมึงอะ
ตังเต
ตังเตป่ะหมักเก็บป่ะหรือว่าอะไรเกม
กาฟักไข่
อยากเล่นเกมใครตื่นก่อนแพ้
โอ้โห
หลับยาวๆไอ้เหี้ย